เหนื่อย ตัวนี้ลอง test เลยนะครับหักเป็นหักนี่ครับยกลอยแล้วนะครับอ้าวยกให้ดูแล้วนะครับเฟือง Timing Gear เป็นทองเหลืองแต่เฟืองจานเป็นอลูเลยนะฮะเป็นรอก2ระบบมีระบบปรับหน่วงแม่เหล็กและระบบปรับหน่วงเม็ดลานสามารถคุมผู้อยู่แน่นอนครับกระแสตอบรับดีมากได้มีการมา test หลายครั้งแล้วคู่กับคันตัวใหม่ของเราเป็นคัน Red Devil นะฮะไกด์ก็เป็นทรงเคหมดไม่ว่า bait หรือ spin เป็น SIG เลยนะฮะเป็นลาย Accord ทั้งคัน เป็นไงครับ action คันโอ้ยปลาดึงเข้ารหัสแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเหนียวไหมครับ สวัสดีครับผมเฮียคองนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่บ่อไพลอตเราจะมา test อุปกรณ์เป็นสาย PE ตัวใหม่ที่ผมถืออยู่นี่เป็น PE 2เป็นสายจาก8นะครับตามคำเรียกร้องนะฮะเราผลิตมาเป็น150เมตรละแล้วมียาวต่อเนื่องกันถึง5ม้วนด้วยกันคู่กับคันตัวใหม่ของเราเป็นคัน Red Devil นะฮะไกด์ก็เป็นทรงเคหมดไม่ว่า bait หรือ spin เป็น SIG เลยนะฮะคันเนี่ยเป็นลาย Accord ทั้งคันที่ผมผลิตมาเป็น6ฟุต6 2ท่อนมีอยู่ด้วยกัน2 weight 86 และก็ 10 20 ที่ผมเอานำมาตกนี่เป็น weight 10 20 น้ำหนักเหยื่อรับได้อยู่ที่ 10 ถึง 25 กรัม แล้วถุงใส่ที่ก็จะเป็นแบรนด์ FishKing นะฮะนี่ถุงจะเป็นสีแดงแบบนี้ผมจะมาจับคู่กับรอก Strong Fish Minions นะฮะอัตราทดของรอกตัวนี้อยู่ที่ 6.5 ประกอบด้วยลูกปืน5 บวก 1 มีทั้งหมุนซ้ายและก็หมุนขวานะฮะแล้วที่สำคัญรอกตัวนี้นะฮะเป็นรอก2ระบบเห็นไหมฮะมีระบบปรับหน่วงแม่เหล็กและระบบปรับหน่วงเม็ดลาด้วยกันสำหรับมือใหม่หรือน้องๆที่กลัวตีสายฟู่ไม่ต้องห่วงเลยเป็นรอก2ระบบสามารถคุมฟู่อยู่แน่นอนครับเดี๋ยวเรามาก่อสายตัวนี้เลยสายที่เรานำมาตกนี่เป็นพีโอ้โห จับนี่สายนี่นุ่มดูเดี๋ยวฮะ เนี่ยลื่นมากแล้วกลมนะฮะเดี๋ยวใช้คันตัวนี้กอเลย แล้วก็กอเข้าไปได้เลย ยาวต่อเนื่องกัน หลังจากได้เปิดตัวไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับกระแสตอบรับดีมากได้มีการมา test หลายครั้งแล้วครั้งก่อนก็ให้น้องเต้มา test ตกปลาไปแต่ก็ยังไม่หนำใจนะครับเราจะมา test กันที่บ่อไพลอตนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เจอแล้วนะครับ โอเคครับ น่าจะเป็นชะโดนะฮะตัวนี้ อัดมันเข้ามาแล้วครับ แต่ไซส์น่าจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่ครับดูชะโดฮะนี่ น่าจะเป็นชะโดไซส์ไม่ใหญ่ฮะโอ้กินเต็มปากเลย ไซส์เล็กนะครับสะบัดหน้าดูเดี๋ยวดูคันนะครับยกขึ้นไหมครับโอเคผมยกให้ดูนะครับนี่ครับ ยกขึ้นมาแล้วนะครับนี่ชะโดป๊อกนะฮะชะโดป๊อกกัดเต็มปากเลยเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันนะครับโอเคครับ เจอแล้วนะครับ โอ้ย ชะโดเลยฮะ ครับ สู้เหมือนกันชะโดฮะโอ้ยดึงใหญ่เลยครับนี่ดึง โอ้ยรับสบายฮะ ดูปลายเอาครับดีมากครับเนี่ย ดูการกระชากของมัน นี่ฮะ โอ้ยสบายฮะนี่ ครับ ตัวนี้ใหญ่นะครับ ตัวนี้ลองเทสเลยนะครับหักเป็นหักมันกลัวมันสะบัดเนี่ยฮะชะโดมันสะบัดมากเดี๋ยวลองยกดูนะครับหักเป็นหักนะครับ นี่ครับยกลอยแล้วนะครับอ้าวยกให้ดูแล้วนะครับโอเคเห็นไหมครับ1 2 3โอ้ยเหนียวมากนะครับโอเคนะครับ เหนื่อยอย่าลอกเลียนแบบเลยนะครับปลาชะโดไซส์นี้ถ้ามันสะบัดคันพลิกหักได้นะครับคู่กับสาย PE เหนียวมากครับตัวนี้ PE 2นะครับเดี๋ยวมาดูตู้ต่อไปนะครับ เมื่อเช้าก็ได้ชะโดไปแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้จะได้เทพาหรือกระพงไหมเทสดูหลายๆปลานะครับว่าจะได้ปลาอะไร ยังไม่ทันไรกูก็ใส่ สู้มากเลยครับตัวนี้มันจะดึงเข้ารหัสนะครับ ปิดเบรกนิดนึงเอ้ยดูคันครับ ครับ นี่ครับ action คันสวยมากนะครับดู action คันนะครับโอเคงานให้ดู ครับ สวิงไม่ได้มาใช่ไหม ดูหลุด มา gripper มาจับเลยมันติดนิดเดียวข้ามเลย โอเคเข้ารหัสแล้วนะครับโอ้ยปลาดึงเข้ารหัสแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเหนียวไหมครับ วันนี้เข้ารหัส มาออกมาละ พอมันเจ็บแล้วมันจะดึงไปเองตัวที่4นะครับตรงนี้ เข้าแล้วครับ นี่ครับ 6-7 โลได้ไหมน่าจะได้นะ 6-7 โลได้ตัวนี้ใช้เหยื่อปลายางบ้างนะฮะนี่ปลายางบ้างนะฮะตกกระพงไซนี้ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะฮะจะเป็นปลาอะไรนะครับ เจอแล้วครับนี่ครับ กระพงนะครับกระพง ดู action คันสวยนะฮะตัวนี้ไซส์กำลังเอ็นเลยนะฮะกำลังกินเลยนี่อ้าวยกให้ดูเลยนะครับตัวนี้นะครับ เป็นไงครับ action คันนี่นะครับโอเคครับ กลืนเลยทั้งตัวเลย ก็ได้ test กันไปแล้วนะครับคัน FishKing Red Devil นะครับคันตัวนี้นะครับที่ผมตกอยู่วันนี้เป็น weight 10-20 เป็นคัน bait 2ท่อนนะครับแล้วที่ทำให้ส่งเหยื่อได้ไกลเนี่ยเพราะไกด์นะฮะเป็นทรง K แล้วก็เป็นวงซิกซึ่งรองรับสาย PE ผมวางไกด์นะฮะจดด้วยปลายเป็นเบอร์ 6 วงมันจะออกกว้างหน่อยทำให้ช่วงต่อระหว่างสาย PE กับสาย shock lead เนี่ยให้มันไม่สะดุดนะฮะเพราะวงไกด์มันใหญ่ทำให้ตีได้เนียนได้ smooth action ดี feeling ดีมากประกบคู่กับรอก Strong Fish Minion เป็นรอก 2 ระบบนะฮะมีระบบปรับหน่วงแม่เหล็กและระบบปรับหน่วงเม็ดลาเฟือง Priming Gear เป็นทองเหลืองแต่เฟืองจานเป็นอลูเลยนะฮะอัดปลาได้เนียนได้ smooth เพราะน้ำหนักมันเบาแล้วสายตัวนี้เป็นสาย PE ถัก 8 เหนียวกลมลื่นมันแล้วดูสีสิครับสีนี่เป็นสีส้มสดเลยถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อทุกช่องทางเลยนะฮะของ Youlovefishing ได้เลยครับ